الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ ติดตามรับชมนะครับ คลิปทุกๆท่าน พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ นะครับเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ไม่เหมือนกับคลิปที่ผมเคยได้ได้ทำมานะครับเพราะว่า คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ พิเศษ พิเศษที่สุดเลย นะครับอันเนื่องจากว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะครับได้ ให้ผมเนี่ยไป ทำอุมเราะห์ นะครับไปทำอุมเราะห์ ก็อย่างซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ให้ได้รับการตอบแทนอย่างมากมาย แล้วก็แน่นอนพี่น้องครับ ที่เลือกไปเนี่ยนะครับนั่นก็คือของ มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับนี่เป็น นี่เป็นป้ายนะแล้วก็เป็น สายของคอนะครับ กระเป๋าอะไรนี่ก็โหลดไปหมดละ พี่น้องครับในแพ็กเกจอุมเราะห์นี้เนี่ยอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นประมาณนี้สี่หมื่นนะครับเกือบเกือบห้าหมื่นแล้วกันอ่าซึ่งเป็นแพ็กเกจที่ถือว่าเป็นราคาประหยัดราคา ที่ไม่แพง นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่า คลิปนี้จึงเป็นการพาพี่น้องไป ดูบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศต่างๆนะก็จะแตกต่างจากคลิปที่ผ่านมาที่เป็นบรรยาย ที่เป็นบรรยายแล้วก็สอนหนังสือนะครับแต่ว่าขอหนึ่งหนึ่งทริปเลยแล้วกันว่าเป็นทริปที่ ไปแบบเรียกได้ว่า ให้ดูเก็บบรรยากาศ นะครับต่างๆจากใน ฮารอมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราติดตามกันตลอด ตลอดเลยนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาตีสอง ยี่สิบสองนาที นะครับเป็นเวลาตีสองยี่สิบสองนาที ก็เป็นเวลาที่นะครับ ผมรอคอย การขึ้นเครื่องนะครับก็รอคอยการขึ้นเครื่องนะตอนนี้มารอตรงเกตสุดท้ายแล้ว นะครับก็เป็นเกตที่จะ เป็นประตูเปิดไปสู่การขึ้นเครื่องนะครับก็มาสายการบินโอมานสายการบิน ใช่ครับสายการบินโอมานนะครับสลามแอร์เวย์ นะครับก็ ตอนนี้รออยู่นะครับเขาว่าตีสองห้าสิบตอนนี้เป็นช่วงเวลายังอยู่ที่ ตีสองครึ่ง นะครับยังมีเวลา อีกสักนิดนึง นะครับที่จะรอขึ้นเครื่องนะครับก็ รู้สึกตื่นเต้น นะครับที่มีโอกาสได้ไปในครั้งนี้เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย เป้าหมายหลักของเราเลยนั่นก็คือการไปเยี่ยมเยียนนะครับสถานที่ที่ สุดยอดนะครับนั่นก็คือ มักกะฮ์แล้วก็ มะดีนะห์ นะครับซึ่งการได้เยี่ยมเยียนทั้งสองสถานที่นี้เนี่ยคือคุ้มแล้วครับชีวิตนี้เกิดมานะครับเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้ไปเห็นที่ที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เผยแผ่สิ่งที่เป็นอันอิสลามนะครับที่นั่น ที่นั่น แล้วก็ที่นครมะดีนะห์เนี่ยเราก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ต่างๆนะครับที่ในประวัติศาสตร์นั้นชาวอันซอร ได้ให้การช่วยเหลือท่านนบีนะซึ่ง แล้วก็มักกะฮ์ก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวบรรยากาศต่างๆก็คงจะได้ดูหลังจากนี้ว่าเป็นยังไงหลายคนไปกันมาแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เป็นการนำทางหรืออะไรเงี้ยนะเพราะหลายคนไปกันมาแล้วเรียนที่นั่นอะไรต่ออะไรแต่อาจจะเป็นแค่การเก็บบรรยากาศนะครับให้กับคนที่อาจจะไม่เคยได้ไปหรือว่าได้เคยได้สัมผัสเนี่ยนะครับได้ ได้ดูได้สัมผัสกันนะครับเอาละคงจะเปิด หัวไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันนะครับ
พี่น้องครับเราได้ออกจากสนามบิน สุวรรณภูมิเนี่ย ประมาณตีสามกว่าๆตีสามยี่สิบตีสาม เนี่ยประมาณเวลาเนี้ยนะครับก็เป้าหมายของเราก็คือไปถึงมัสกัตเนี่ยนะครับที่โอมานเนี่ยเวลา หกนาฬิกานะครับซึ่งแต่ว่า อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าสลามแอร์เนี่ยนะครับของโอมานเนี่ยเราก็จะได้กล่องนะครับกล่องสีเขียวๆแบบเนี้ยนะครับสลามแอร์เนี่ยก็มีอาหารให้นะครับเป็น กล่องนะครับเล็กๆซึ่งเปิดมาแล้วเนี่ยก็จะมีอาหารระบุตามนี้แหละนะครับสี่อย่างด้วยกันก็คือ น้ำเปล่าเนี่ยนะครับขวดย่อมเยานะเป็นน้ำเปล่านะครับหนึ่งขวดแล้วก็แซนด์วิชนะครับแซนด์วิช chicken นะครับแซนด์วิชไก่หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ น้ำ น้ำผลไม้นะครับน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะก็คือแอปเปิลนะครับน้ำแอปเปิลตุฟะนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับนั่นก็คือ เอ่อมันจะเป็นลักษณะประมาณเหมือนกับเค้กกล้วยหอมนะครับนี่ก็เป็น gift set นะครับเป็นอาหารเล็กๆน้อยๆจากเครื่องบินสลามแอร์นะครับซึ่งก็ไม่ใช่สายการบินใหญ่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารการกินก็อาจจะดูไม่หรูหรา นะครับดูไม่หรูหราก็ หลายคนก็ทานหลายคนก็ ฝากฝากกันให้กันนะครับ และพอถึงช่วงเวลาประมาณ หกโมงยี่สิบเนี่ยนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่มัสกัตนะครับที่ประเทศโอมานนะครับเพื่อมาต่อเครื่องหรือว่ามาทรานสิตนะครับที่นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของสนามบินนะครับที่มัสกัตที่โอมานนะครับก็เป็นสนามบินใหม่นะนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะ เงียบเหงานะครับเงียบเหงาเครื่องบินที่เราเห็นเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีนะครับก็อาจจะมีที่ จอด นะครับของของสนามบินอยู่นะนะครับ
นะครับนี่เป็น บรรยากาศ โดยรอบนะครับ ของ สนามบินที่โอมาน คืออาจารย์นัสลีเนี่ยให้ข้อมูลกับผมว่าเป็นสนามบินใหม่นะครับก็ กว้างแล้วก็ เงียบ นะครับไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เงียบมากเลย นะครับดูบรรยากาศ อันนั้นด้านนอกอาคาร นะครับด้านนอกอาคาร ก็คงต้องรออีก สักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ทรานสิตกันที่ โอมานนะครับแล้วก็ ต่อเครื่องบินไปที่ยิดดะห์ นะครับแล้วก็นั่ง รถ นะครับรถบัสจากยิดดะห์ไปมะดีนะห์ นะครับนี่เป็นบรรยากาศสนามบินโอมานที่ ค่อนข้างจะเงียบนะครับสนามบินใหม่นะเงียบมากนะครับ นะครับก็ ขณะนี้เราจะ ไปตรงจุดที่จะ ขึ้นเครื่อง นะครับขึ้นเครื่องไป ยิดดะห์ต่อ นะครับตอนนี้ก็มีการ ขยับเขยื้อน นะจากจุดรอ นะครับรอเครื่อง เดี๋ยวพี่น้องครับนี่บรรยากาศของสนามบินที่ โอมานนะครับ นี่คือสนามบินโอมาน ก็ของขายเยอะแยะนะครับแต่ว่า ก็จะหรูๆแล้วก็ ราคานี่ก็จะโหดมากนะครับ ราคาค่อนข้างแพงเลยนะ นี่ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ของเล่นก็มีนะของเล่นเด็ก นี่ครับของ หรูทั้งนั้นเลย นี่ เสื้อผ้า นี่อูฐ นะครับนี่ก็จะเป็นของแบบเอ่ออาหรับ หน่อย นะครับนี่ โอมาน เนี่ยครับก็จะ ย้าย นี่จานาสรีน่าจะลงเข้าไป น่าจะย้ายเข้าไปด้านในนะครับ สองข้างทางนี่ก็จะเป็น เป็น น่าจะสถานที่ปะ สถานที่สำคัญนะนะ เนี่ย เอ่อการการสร้างสนามบิน พัฒนาต่างๆว่าปีไหนปีไหนอะไรเงี้ย เนี่ยครับเราก็ตอนนี้ย้ายมาจากจุดเดิมที่เรารอ รอนั่งกันนานพอสมควรเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย ก็ ใกล้แล้ว ใกล้จะขึ้นต่อไป ยิดดะห์นะครับแล้วก็ ใกล้ถึง ซาอุดีแล้วนะครับนี่รอกันเต็มเลยอ่ะเดี๋ยว เรา ไปพบกันที่นั่นดีกว่าครับตอนนี้คนค่อนข้างเยอะ
พี่น้องครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ออกเดินทางต่อนะครับจาก King Abdul Aziz International Airport เนี่ยนะครับที่เมืองยิดดะห์เนี่ยนะครับเดินทาง ต่อซึ่งออกจากสนามบินเนี่ยนะครับก็ประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงนะครับเกือบเกือบบ่ายโมงก็เดินทาง ต่อไปที่นครมะดีนะห์ นะครับนครมะดีนะห์ ซึ่ง ก็ คาดการณ์กันนะครับว่าน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบเกือบหกชั่วโมง นะครับหกชั่วโมงเดินทางจาก King Abdul Aziz International Airport เนี่ยนะครับสภาพที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับสนามบินก็เป็น มีมีหลาย terminal นะครับมีหลาย terminal แต่ว่าจุดที่เรามาลงเนี่ยนะครับก็เป็น terminal ที่ค่อนข้างจะไม่ไม่ใช่ terminal ที่หรูหรามากนักนะครับตรงนี้เป็นน้ำดำๆนะเนี่ยจุดเนี้ยนะครับก็คือเป็นการซื้อน้ำดำๆเนี่ยนะครับเอากลับไปซึ่งเราจะซื้อกันในตอนขากลับนะครับขากลับเนี่ยเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำดำๆแจกนะครับทุกคนที่ไปนะครับคนละห้าลิตรหนึ่งขวดนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศข้างทางของสนามบินนะครับที่ King Abdul Aziz International Airport นะครับ terminal นี้นะครับที่สายการบินสลามแอร์โอมานเนี่ยนะครับได้ พาเรามาลงจอดที่นี่นะครับก็ ตอนนี้เราอยู่บนบัสนะนะครับแล้วก็เดินทางต่อไปนะครับก็นี่ก็เป็น สัญลักษณ์สวยงามอีกหนึ่งหนึ่งที่นะครับผมเองก็ไม่ทราบว่ามันคือเอ่อมันเป็นจุดไหนยังไงนะแต่ว่าเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราได้ ทราบแล้ววันนี้เรากำลังเข้ามาสู่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ข้างทางก็ เป็น ร้านค้าต่างๆนะครับแล้วก็เป็นห้างเป็น ที่แวะ มีมัสยิดนี่มีมัสยิดนะครับตลอดข้างทาง ตลอดข้างทางเลยซึ่งตอนนี้ยังอยู่ใน กรุง อยู่ในเมืองยิดดะห์นะครับอยู่ในเมืองยิดดะห์ก็ยังมีบ้านเรือนของผู้คนเนี่ยนะครับอยู่เป็นระยะระยะนะแล้วก็ บรรยากาศเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้เริ่มเห็นแล้วเนี่ยเห็นลักษณะนะครับก็คือเริ่มพาเข้าสู่วิว ที่เราจะได้เห็นกัน โดยกับหลายชั่วโมงเนี่ยนะครับนั่นก็คือ ทะเลทรายนะครับเนี่ยมีภูเขานะครับเป็นภูเขา แห้งๆนะครับภูเขาหินแห้งๆแล้วก็ข้างทางก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือ เป็นทะเลทรายเป็นภูเขาเป็นดินเป็น หินนะครับ นานๆก็จะมี อูฐให้เราได้เห็นหน่อยนะครับสักฝูงหนึ่งนะครับแต่ข้างทางเนี่ยเป็นแบบนี้เลย นะครับคนละเรื่องกับบ้านเราเลยที่มีต้นไม้ ภูเขานะครับต้นไม้ สวนอะไรต่างๆเขียวขจีนะแต่อันเนี้ยก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยนะครับเรามาแวะรับประทานอาหาร สถานที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับของประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างทางจากเมืองยิดดะห์ ไป มะดีนะห์นะครับซึ่ง ในโทรศัพท์ของผมเนี่ยมันมันก็ระบุเอาไว้นะในสถานที่หนึ่งนะครับแต่เราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่า ในวันที่เราถ่ายรูปเอาไว้เนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยเราไม่มี จี พี เอส อยู่นะครับเรามีเพียงแค่ ถ่ายเอาไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ โทรศัพท์ก็จะบันทึกเอาไว้ว่า มันเป็นสถานที่ไหนนะครับเป็นสถานที่ไหนของระหว่างทางนะครับเมื่อจอดตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเหลืออีกเวลาอีกประมาณ เอ่อเกือบเกือบ สองชั่วโมงกว่าด้วยกันนะครับที่จะถึงนครมะดีนะห์ สองชั่วโมงกว่าด้วยกันที่จะถึงนครมะดีนะห์นะครับแวะรับประทานอาหารนะครับมื้อแรกนะครับผม
เอ่อ ตอนนี้นะครับเราอยู่ ที่จุดพักรถนะครับจุดจุดพักรถระหว่างไป ไปนครมะดีนะห์นะครับเราอยู่ที่จุดพักรถแล้วก็รับประทานอาหารเข้าห้องน้ำนะครับอยู่ ทีนี้เดี๋ยว ผมจะให้ดู นะครับว่า อาหารที่ พี่น้องจะได้รับประทานเนี่ยในมื้อเนี่ยในการไปอุมเราะห์ของเราครั้งเนี่ยนะครับว่ามื้อแรกเลยของที่ซาอุดีเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกัน นะครับว่า เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนี่ นี่นะครับ อ่ะนะครับให้ดูแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่
พี่น้องครับเราได้ ออกเดินทางต่อนะครับหลังจากที่รับประทานอาหารเป็นมื้อแรกแล้วเนี่ยนะครับก็ เดินทางต่อซึ่ง ก่อนที่จะเข้าร้าน แวะเนี่ยแล้วก็เข้าร้านอาหารเนี่ยนะครับผมสังเกตเห็น ป้ายนะครับที่เขาจะเขียนบอกกันนะว่าไปอีกเมืองไหนอีกกี่กิโลอะไรนะครับไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็เจอป้ายก็คือนครมะดีนะห์เนี่ยนะครับอีก ประมาณ ถึงสองร้อยกิโลด้วยกัน อีกประมาณถึงสองร้อยกิโลด้วยกันนะครับก็ เรียกได้ว่า ก็ยังคงนั่งกันแบบยาวๆไปอีกสักสักระยะหนึ่งเลยนะครับนั่งยาวๆกันอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็ดู วิวข้างทางแบบนี้นะครับก็ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับกว่าจะถึงนครมะดีนะห์เนี่ยนะครับซึ่ง ข้างทางก็เป็นแบบนี้นะครับตั้งแต่ก่อนขึ้น ตั้งแต่ขึ้นมาแล้ว มุ่งสู่ มุ่งสู่สนามบิน จากยิดดะห์มานครมะดีนะห์เนี่ยนะครับ ตอนแรกก็เป็นแบบนี้นะครับก็พอเวลา พัก จุดแวะรับประทานอาหารแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็ขึ้นมาเนี่ยก็ ก็มาก็เหมือนเดิมครับก็คือ สภาพเป็นทะเลทรายถ้าเป็นส่วนใหญ่ภูเขานะครับก็จะมี บ้านเรือนหรือว่า ร้านค้าหรือจุดพักเนี่ยเป็น ระยะระยะนะครับไม่ ไม่ได้ต่อเนื่องกันมากนักเนี่ยนะครับข้างทางก็จะเป็น ลักษณะ แบบนี้นะครับตลอดเลยนะเป็น ทะเลทรายแล้วก็ เป็น ดินเป็นทรายแล้วก็มีภูเขาแห้งๆนะครับแบบนี้ตลอดอาจจะมี บ้านหรือว่าจะมี ร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นระยะระยะแบบนี้นะครับเนี่ยมีทางเลี้ยวเข้าไปที่ เติมปั๊มน้ำมันนะนะเติมปั๊มน้ำมันนะครับเนี่ยลักษณะนี้แหละข้างทางของทาง ประเทศเส้นทางระหว่างไปยิดดากับนครมะดีนะห์เนี่ยนะครับมันก็จะ ประมาณนี้สำหรับ วิวข้างถนนนะนะเนี่ยก็จะเป็นภูเขา นะครับ อ่าเป็นภูเขา เป็น พื้นทราย นะครับ เป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับนี่ก็เป็น บรรยากาศข้างทางนะครับ เส้นทางที่มุ่งสู่นครมะดีนะห์นะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเวลาเจอวิวแบบนี้เนี่ย หลายท่านก็ ก็หลับ <laughs> หลับหลับเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า มันมันไม่ค่อยมี อะไรดึงดูดให้เราได้ ชื่นชมได้เราได้ดูกันเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ยยาวเรื่อยไปเลยนะ นะครับยาวไปเป็นระยะระยะเลยนะครับก็บางจุดก็ ภูเขาก็อยู่ใกล้นะครับบางจุดก็ อยู่ไกล นะบางจุดก็เป็น ทรายล้วนนะครับบางจุดก็เป็น ลักษณะแบบว่าพื้น ทรายแล้วก็มีภูเขามี พื้นหญ้า นะครับนิดๆหน่อยๆนะขึ้นไม่เยอะ นะครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่าเป็นแบบนี้ นี่คือบรรยากาศข้างทางเลยนะครับสำหรับ วิว จาก เส้นทางที่มุ่งออกมาจากสนามบินนะครับ King Abdul Aziz International จน มุ่งมาสู่นครมะดีนะห์ นะครับว่า เส้นทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเส้นทางก็เป็นแบบนี้ ภูเขาทะเลทรายนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นที่ แห้งแล้งนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เจอเลยนะ ว่า มันจะมีบ่อน้ำสักหนึ่งบ่อหรือว่า แม่น้ำนะครับซึ่งซึ่งเคยได้ข้อมูลมาแต่ก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยแม่น้ำนี่ไม่ไม่ไม่มี นะครับอันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะนะครับแต่ว่าทางเพจเพจหนึ่งเคยให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับว่า มันไม่มีแม่น้ำแล้วก็พวกทะเลสาบอะไรพวกนี้นะครับ แต่แต่ที่นั่งมาเนี่ยก็ยังไม่เจอเลยนะยังไม่เจอที่เป็น แม่น้ำเลยนะครับไอ้ที่มันเป็นเหมือนสะพานเนี่ยนะครับด้านล่างก็จะเป็น เป็น เป็นเป็นดินเนี่ยแหละครับเป็นดินเป็นทรายเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับ เอ่อคือรูปทรงเหมือนกับแม่น้ำอะนะเป็นเหมือนกับคลองลำธารแม่น้ำอะไรเงี้ยแต่ว่า ข้างล่างมันมันไม่มีน้ำ อ่ามันก็แห้งแล้ง นะครับ นี่นี่ก็เป็นระหว่างทาง นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง ร้านค้าบ้านเรือนก็จะเป็นจุดๆกันไปนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นพื้นที่เมืองของเขานะครับก็ทำให้ไม่มีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีร้านค้าใดๆนะครับก็จะไปอยู่กันตามเมืองหรือว่าตามที่เขาอยู่กันนะนะเนี่ยนี่เลยนี่เป็นบรรยากาศ เรียกได้ว่าถ่ายมาให้พี่น้องได้เห็นเลยว่าข้างทางนะครับเป็น ลักษณะแบบนี้อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่า มันมีสิ่งหนึ่งพี่น้องครับที่ผมชื่นชอบมากๆนะ ใน การนั่ง ซึ่ง บรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับภูเขา ทะเลทรายอะไรแบบนี้เนี่ย ซึ่งมันเป็นวิวที่ มันไม่มันน่าเบื่อนะมันมันไม่มีอะไรมองให้สวยงามเนี่ยพี่น้องครับแต่ว่า เอ่อมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นความดีงามอยู่และผมก็ไม่ทราบว่ามีประเทศไหนเป็นแบบนี้หรือเปล่านะนะครับคือตอนช่วงที่นั่งระหว่างทางไปเป็นระยะระยะเนี่ยพี่น้องครับ มันจะมีป้ายอยู่อ่ามันเป็นป้ายอยู่ถ้าเป็น บ้านเราหรือว่าทั่วไปก็จะเป็นป้ายบอกใช่ไหมว่า กิโลอีกกี่กิโลถึงเมืองนี้สถานที่นี้อีกกี่กิโลนะครับแล้วก็เป็นป้ายโฆษณาต่างๆขึ้นขึ้นข้างทางอะนะ แต่ว่าที่ เส้นทางนี้เนี่ยนะครับก็มีป้ายเหมือนกันพี่น้องครับแต่เป็นป้ายที่ เป็นการบ่งชี้ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการบ่งชี้ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นป้ายที่ว่าง่ายๆคือมีคำมีคำซิกเกตอ่ะมีคำซิกรุลลอฮ์เนี่ยอยู่ข้างทางเป็นระยะระยะเลยอ่าเป็นระยะระยะเลยข้างทางเนี่ยมีตลอดเลยนะครับผมมีโอกาสถ่ายเป็นภาพนิ่งให้กับพี่น้องได้ดูอ่าเดี๋ยวพี่น้องดูนะผมถ่ายเป็นภาพนิ่งให้พี่น้องได้ดูนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวดูกันนะครับอ่านี่นี่นี่ข้างทางเป็นคำนี้เลยครับอัลลอฮฺอักบัรนี่นะครับหรืออัลฮัมดุลิลละห์นี่นี่คือข้างทางเลยนะครับข้างทางเลยแล้วก็เป็นอันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ซึ่งมีหลายข้อความมากนะครับแต่ผมก็ถ่ายมาได้ประมาณนี้อันนี้เป็นตะวักกันอัลลอฮ์นี่มีตะวักกันด้วยให้เรามอบหมายด้วยนะครับแล้วก็มีอัลลอฮฺอักบัร อ่านะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องครับเรา เจอวิวต่างๆไป เผลอหลับกันไปอะไรกันไปพอเวลาเข้าสู่ช่วงมักริบเนี่ย สิ่งที่ทำให้เราได้ได้ลุกขึ้นตื่นกันเลยนั่นก็คือนี่แหละครับพี่น้องครับ เอ่ออยู่อยู่ตอนแรกเนี่ยก็คือเป็นภาพที่มีแต่ภูเขาทะเลทรายนะครับแล้วตัดภาพมาอีกทีนึงคือเป็นแบบนี้แล้วครับตัดภาพมาอีกทีนึงนี่เป็นร้านค้าเป็นเป็นตึกเป็น คือเรารู้เลยว่า และบวกกับเวลาด้วยนะเราทราบเลยว่านี่แหละคือนครมะดีนะห์นี่แหละคือเอ่อมะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์นี่ครับนี่แหละคือมะดีนะห์อ่าฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็ก็ตื่นตื่นกันเลยว่าง่ายเพราะว่า ทุกคนกำลังเจอ วิวที่เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจครับแล้วก็ ผมเองเนี่ยก็พยายามจะรอคอยว่าตรงไหนมันคือมัสยิดนบวีตรงไหนคือมัสยิดนบีนะครับกำลังเล็งกำลังมองอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับแต่ก็นี่แหละพี่น้องครับ การเดินทางของเราได้เริ่มต้นขึ้นอ่าแล้วก็ วัน อาทิตย์นะครับที่สี่เนี่ย เราก็ได้เดินทางมาถึงนครมะดีนะห์นะครับซึ่งเวลาท้องถิ่นก็ประมาณ มักริบประมาณหลังมักริบนะครับเรามาถึงนครมะดีนะห์แล้วนั่นเองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับเหตุการณ์ ในวันต่อไป การเยี่ยมเยียนกันอยู่ที่นครมะดีนะห์จะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะครับก็คงฝากพี่น้องติดตามการทำอุมเราะฮ์ครั้งแรกของผมนะครับใน เดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์